โอเคครับผมเดี๋ยวให้ดูคนนิดนึงนะว่าขนาดฝนตกนะครับ ฝนตกแค่ไหนก็ยังอยู่กันนะครับยังดูอยู่นะครับ แต่ผมก็จะเดินทางกลับนะว่าเอาเก็บขยะกลับไปด้วย นะครับนี่ นะครับก็ ลานะครับผม นะครับลาท่านหินงูยักษ์นะครับ โอเค โอเคครับผมก็ขออนุญาตท่านหินงูยักษ์กลับก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้เนาะเดี๋ยวมาวันหลังมาอีกนะครับผม นะครับขอให้ FC ในห้องจอนนี่นะครับผมสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆกันทั่วหน้านะครับสำหรับผู้ที่มีจิตศรัทธา เจ้าป่าเจ้าเขาแม่น้ำลำธารแม่คงคาแม่นางธรณีปกปักรักษา FC จอนนี่ทุกท่านนะครับผมสาธุ เดี๋ยวเอาขยะกลับไปด้วยนะครับวันนี้นะวันนี้ได้ขยะ นะครับผม1ถุงครับ ไป แล้วก็ แบกขากล้องด้วยครับ ให้เห็นบรรยากาศฝนตกนะครับผมตอนกลับนะครับไปด้วยเลยนะครับนี่ ยาวๆเหมือนเดิมครับทุกวันครับแต่ว่าแต่ละวันเนี่ยบรรยากาศก็ไม่เหมือนกันนะ หมวกหลุดหรือเปล่าวะ หมวกผมหลุดไหม นึกว่าหมวกหลุด นี่ ให้ดูว่าฝนตกแรงหรือเปล่านะครับผม นี่ครับ นี่ผมก็ ติดไม้นะวันนี้ติดไม้ นะครับ ฝนมักจะตกหลังบ่าย 2 โมงอะไรอย่างเงี้ยผมบางทีก็ตกบ่าย 3บ่าย 4อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่วันนะ เห็นไหมพี่เขาก็เก็บขยะช่วยกันแม่ค้า ที่ขายอยู่ข้างหน้าแกพาลูกชายมาไหว้ขอพรนะครับผม นี่ครับ ใครที่แบบมาตอนฝนตกก็จะได้กางร่มเข้ามานะครับ โอเคนะครับผม ช่วยๆกัน นะครับ จะได้สะอาดตาสะอาดใจ นะยาวๆไปครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากดูโฆษณาคั่นกลางระหว่างคลิปจนจบนะครับผมแบบไม่กดข้ามนะครับ ดันขึ้นฟีดเปิดการมองเห็นนะครับผมสำหรับท่านใดที่อยู่ใน YouTube นะ YouTube Facebook อย่างเงี้ยโฆษณาเข้าก็ดูให้จบนะครับผม นะ AI จะได้รันให้ผมนะครับ ผมฝากด้วยแต่ถ้าโฆษณาไหนมันเกิน10นาทีนะครับเราก็ดูแค่ 1-2 นาทีพอแล้วก็กดข้ามได้ถ้าเกิน10นาทีนะ แต่ถ้า 4-5 นาทีรบกวนดูให้หน่อยนะครับ นี่ นะครับ ขามาว่าเหนื่อยแล้วขากลับเหนื่อยกว่า <laughs> นะครับ นี่ถ้ามาถึงตรงนี้นะครับผมนี่ ตรงนี้จะเป็นจุดสังเกตนะว่ามันใกล้ถึงแล้วถ้าเจอหินก้อนนี้เดินมานะเดินมาแล้วเจอก้อนหินก้อนใหญ่ๆนี้นะครับผมแปลว่าเหลืออยู่ประมาณสัก200 เมตร นะครับเดินเข้าอีก200 เมตรก็ถึงเลย นะครับ ปวดคอเดี๋ยวเปลี่ยนท่าดีกว่า เปลี่ยนทาง เปลี่ยนไปทางนี้ โอเค หลายคนก็ดูผมแบบไม่เบื่อเนาะดูทุกวันเลยไม่มีเบื่อนะครับ ถ่ายทุกวันดูทุกวัน ช่วยกดไลค์กดแชร์ทุกวัน นะครับหลายคนก็ได้โชคนะครับผม นะหลายคนก็ไม่ได้นะครับ ไม่ได้เพราะอะไรเราก็ต้องพิจารณานะครับผม บางคนก็ศรัทธาจริงแหละแต่อาจจะขอยังไม่ได้เพราะว่าบุญยังไม่ได้สัมพันธ์กัน นะครับแต่ถ้าบุญสัมพันธ์กันปุ๊บได้เลยเราต้องขอสิ่งเล็กๆน้อยๆก่อนขอในสิ่งที่แบบเป็นไปได้พอเป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ย นะครับก็อาจจะได้บางทีขอเกินกำลังไงขอใหญ่เกินไป นะท่านก็ไม่ให้อะไรประมาณนี้ เห็นไหมฝนตกก็ยังมีคนเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ใจสู้มากเลย นี่ครับผม คันจมูก ผมเพิ่งหายเป็นไข้ด้วยนะ เพิ่งหายเมื่อวานนี้เองนะครับ แล้วมาโดนฝนอีกแล้ว ยังมีมาอีกเรื่อยๆครับผม ใกล้แล้วครับใกล้ถึงแล้วครับ ใกล้ถึงแล้วครับ
ถึงหรือยัง
เสียงเหมือนเรือเลยนะ ยังมีคนเดินสวนผมก็มาเรื่อยๆนะขนาดฝนตกแรงขนาดนี้ ใกล้แล้วครับใกล้ถึงแล้วครับ กางเกงขี่ เดี๋ยวนะ กางเกงขี่ เดี๋ยวนะ
เกงอะไรนะ
กางเกงขี่ มันหลุดนะขามันหลุดแล้ว กำลัง เดินทุกวันก็หุ่นดีทุกวัน อย่าลื่นก็พอ แต่ฝนตกรู้สึกว่าดินมันเหนียวขึ้นพื้นมันเหนียวขึ้นนะมันเกาะพื้นเท้าดีอยู่ ถ้าเดินตอนแบบฝนตกๆเลยเนี่ย เฮ้ย อะไรหล่นไหม ขยะหล่นไปชิ้นหนึ่ง เดี๋ยว ไม่เป็นไร เดี๋ยววันหลังเก็บ ติดไว้ก่อน ปากขวดนะครับผม ขวดที่โดนตัดมันหล่น ดังป้องเล้ง ผมไม่มีมือจับไอ้ไม่ใช่อะไรหรอก ทั้งแบกอันนี้ทั้ง แบกอันนี้มันไม่มีมือจับเลย ถ้าลื่นผมก็จบเลยนะครับ ยังมีมาอีก มีมาอีกนะครับ
มาได้ไง
ลื่นลื่น
ดื้อขนาดนั้นน่ะ เราก่อนลูก
ไปเลยครับ ใกล้ถึงแล้วครับ ใกล้ถึงแล้วครับ เย้ย ตรงนี้ลื่นมาก เป็นไงทุกคน ดูความ ทรหดอดทน
เอาออกเลยลูกเอาออกเลย มันเปียกแล้วแหละ
เฮ้ยเฮ้ย ลื่นเดี๋ยวไปบนดีกว่า ได้ไหมตรงนั้นนะ ตรงไหนดีวะเนี่ยเฮ้ยไหลลง ไหลลงแล้วนะ ต้องไหลลงอ่ะ ต้องไหลลงอ่ะ ตรงนี้ได้อยู่มันไม่ลื่นมาก มันเหนียวดีอยู่มาทางนี้แหละ มีไหลลงด้วยนะครับเมื่อกี้นี้นะครับ ขยะกลับไปด้วยอ่ะ หนึ่งถุง ฝนตกแรงทุกคน แรงกว่าเดิม แรงกว่าเดิมครับตอนนี้ แรงกว่าเดิมครับฝนแรงกว่าเดิมครับตอนนี้ ยังมีเข้ามาอีกครับ
มีคนเยอะไหม
เยอะครับเยอะ โอ้โหทุกคนดูสิขนาดฝนตกยังมีคนเดินเข้ามานะแทนที่จะเดินกลับนะครับหรือไม่เข้ามานะแต่เข้ามานะฮะ เลือกที่จะเข้ามา นะครับเชิญเลยครับ นี่ โอ้โห โอ้โหทุกคนดูสิครับ เป็นไง เป็นไง นี่ ด้วยความรักและความศรัทธานะครับ โอ้โห เดี๋ยวเจอด่านใหญ่อีกแล้วเนี่ย โอ้โห ถุงขยะนี่ต้องกอดไว้นะ ไม่กอดไม่ได้นะถุงขยะ เดี๋ยวมันร่วง โอ้ยฝนตกแรงมากทุกคน เป็นไงครับ ถ้าใครกลัวเจอฝนนะก็อย่าเพิ่งมานะช่วงนี้ รอมาหน้าแล้ง หรือหน้าหนาวก็ได้ เดี๋ยวเดือนพฤศจิกาค่อยมา จะได้ชัวร์ๆ โอ้โห เละเป็นเละ โอ้โหหลบฝน <laughs> หลบฝนแล้ว ฝนแรง ไม่ผมจะเปียกจะช็อตไหมเนี่ย โอ้เม็ดใหญ่ด้วยนะ ฝนเม็ดใหญ่มาก กำลังทำทางพอดีเลย ขอบคุณครับพี่โอ้ย ได้บุญได้กุศลนะครับนี่ทำทางไว้ให้นะครับได้เดินง่ายขึ้น นี่ครับผมนี่พี่เขากำลังทำทางนี่ครับผมนี่สุดยอดมากเลยกับลูกชาย นะครับ นี่เห็นไหม ได้บุญด้วยกัน เอ้ย นี่ ก็จะได้แบบ ไม่ตกไปข้างล่าง เพราะตรงนี้น่ากลัวที่สุดนะครับ ถ้าตกไปเนี่ยไม้เสียบนะครับ แล้วก็ทำแบบเป็นขั้นบันไดให้ด้วยนะครับผมนี่ สุดยอดมากเลย นี่ครับ นี่ครับทำเป็นขั้นบันไดด้วยนะครับผมนี่ ใกล้ถึงแล้ว อีกกี่เมตร ไม่รู้ แบกไปแบกมาก็หนักเหมือนกันเนี่ย ก็ทนเอานะครับผม อุ้มเอา น้ำเข้าปากแล้ว ยังไงทุกคน เห็นคลิปนี้แล้ว <laughs> เป็นยังไง เซ จะล้ม ถ้าถึงตรงนี้คือเป็นไทยแล้ว
จบรางวัลที่หนึ่ง วันที่หนึ่งเปียก
รางวัลที่หนึ่งเปียกแล้ว น้ำไหลแรงมาก ใกล้ถึงแล้วอีกนิดเดียว โอ้ดูน้ำไหลมาทุกคน น้ำไหลแรงมากน้ำขึ้นแล้วนะทีเนี้ย น้ำขึ้นแล้ว ใครมาก็ไม่เห็นแล้วนะ วันพรุ่งนี้ถ้าน้ำลงก็ กลับมาเห็นเหมือนเดิม เป็นไทยแล้วจ้า ขอบคุณท่านหินงูยักษ์ นะครับ เดินทางปลอดภัย รองเท้าบูทกัดส้นเท้าผมแล้วตอนนี้ น่าจะเป็นแผลแสบมาก โอ้ใครดูคลิปนี้จบนะสุดยอดมากเลยผมจะกราบขอบพระคุณมากๆเลย ถ้าดูคลิปนี้จบ คลิปที่ผมเดินทุกวัน อุ้ย เลื่อน นิดนึง สู้นะครับ เห็นสะพานแล้ว ขอโทษนะครับ อะไรพี่ เหนื่อยตอนนี้ ใช่ครับ เปียกมาก ถ่ายคลิปออกมาด้วยเลยถ่ายหมดแล้วขอบคุณมากขอบคุณมากครับ โอ้น้ำไหลแรงมาก ทุกคนดูน้ำไหลแรงมากครับ เนื้อขยะไปเก็บ โอ้โห โอ้โห เจ็บเท้าแล้ว ถอดเลยมันเจ็บ เปียกเลยครับ ถอดรองเท้าเลยเจ็บเท้ามาก โอ้โห ไปทุกคน ถ่ายมาจนถึงรถเลยทีนี้ หวังว่าคงไม่ไข้แตก ถึงแล้ว โอเค จะได้จบคลิปนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเอาไข่ไปแจก หน้าหมู่บ้านนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ